เป็นเด็กบ้างนะครับมาดูว่าจะนำเสนอเด็กได้แค่ไหนนะครับสำหรับงานแนะแนว
มาแล้ว ตัวสีม่วงนี่ชื่ออะไร วิงกี้เหรอ ทิงกี้วิงกี้
ดิฟดิฟดิฟซี่ ลาล่า
แล้วก็โค
คุณเกิดทันด้วยอ่ะเราเกิดไม่ทัน
ตายแล้ว
เราดูตอนเช้าเช้า
ใช่ไหม
ใช่ เอ้า
เอาเว้ยได้เวลาสนุกแล้ว
เอ้าเอ้า เอ้า เอ้ยเอ้ยอะไรวะนะ เอ้าเฮ้ย เอ้าเย้ อ่ะระวังกางเกงขาด เอ้า เจ้า เอ้าครูขวัญสู้ๆครูขวัญอย่าไปยอม
เอาเอาเอา
เอ้าครูขวัญอย่าไปยอม
ใครก็ไปเอาแว่นดำให้แกใส่แกมองไม่เห็นเลยเห็นไหมนะ
เอ้า เอาแรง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 เอ้า เจ้า เอ้า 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 เอ้าเอ้า
ไอ้จ้า
เอ้าเอ้า เอ้า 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 โหแล้วใครเอาครูขวัญกูมาลำอีกทีเนี้ย อาจารย์
เอาแล้ว
เฮ้ย
อาจารย์
มาแล้วไอ้ม่วงมันมาแล้วไอ้ม่วงมันมาแล้ว
โอ้โห
เพิ่งรู้เท
feel มันได้แล้ว feel มันได้แล้ว
เพิ่งรู้เทเลทบี้เต้นได้ด้วย
เทเลทบี้รู้จักเพลงนี้ได้ไงก่อน
นั่นน่ะสิ
เอาละยังไงยังไง ปวดหัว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 
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ต้องกลับหลุมและลักษณะนี้
ตายแล้ว
กลับบ้าน
กลับบ้าน
กลับหลุมบ้านอยู่ในหลุมจริงๆบ้านอยู่ในหลุม
เฮ้ย
ต้องลงหลุม
ใช่ครับบ้านอยู่ในหลุม
อ๋อตัวเทเลทบี้มันจะอยู่หลุม
ใช่ครับเทเลทบี้อยู่ในหลุม
bye
บ๊ายบาย
bye
bye
บายและแล้ว
bye และแล้ว
bye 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 แน่
บ๊ายบายดิปซี่
แน่
bye bye ลาล่า แล้วพบกันใหม่นะ
บ๊ายบายโค